ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Volkswagen Passat คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ เครื่องยนต์หัวฉีด หนึ่งจุดแปด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้า ภายในเบาะหนัง แอร์แบ็กคู่ แอร์เย็นเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ วิทยุ ซี ดี ยู เอส บี รถขับดีวิ่งทางไกลได้สบาย ใช้น้ำมันล้วน แม็กเดิมยางดีสี่เส้น รถสีดำนะครับ ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารชุดโอนครบ รถอยู่พระรามสองกรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอรูปภาพและข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ